เรื่องแต่งงานเหรอครับ ครับ
มันเงียบเงียบเลย
ก็เอ่อเรื่องแต่งงานตอนนี้ยังไม่ได้จัด แต่ว่าขอเขาไปขอน้องเขาแล้วอะไรเงี้ยน้องคูณนะครับ
ไม่งั้นให้พี่ก๊อฟเล่าหน่อยบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
ก็บรรยากาศเอาเอาแบบตรงๆก็คือครั้งแรกที่จะไปขออะครับ
ครั้งแรกมีหลายครั้งเหรอ
ครั้งแรกเอามีหลายครับมีสองครั้งครับ ครั้งแรกเนี่ยที่จะไปขอครับ ผมเป็นโควิดวันนั้นพอดีเป๊ะ
อ่า
คือสตาร์ทรถปุ๊บตรวจก่อน แล้วเราก็แบบรีบอะครับ เราก็ถ่ายถ่ายรูปแล้วขึ้นรถไปถึงกลางทางเรารู้สึกว่าเอ้ยมีคนส่งมาบอกเป็นโควิดหรือเปล่าเราก็ไปดูอ้าวตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็เลยแบบหลังจากนั้นก็เลยไม่ได้มีกำหนดที่จะไปขอ และล่าสุดก็เลยเอาฤกษ์สะดวกครับเราเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรหรอก
แสดงว่าวันแรกที่ไปขอมันคือเลิกที่เราดูมาแล้ว
ไม่ไม่ได้ดูด้วยครับ ก็ยังเป็นฤกษ์สะดวกที่ที่เอาวันนี้แหละ ตกลงกันวันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะแล้วพอไปขอแล้วมันจะมีพิธียังไงบ้างเรามีคนเกิดมาว่าพี่ก๊อฟเป็นคนที่แบบว่าไม่พิธีมาก
ก็ไม่มีพิธีเลย ก็อย่างแรกก็ไปพูดกล่าว ขอพ่อขอแม่เขาอะไรเงี้ย เออว่าแบบว่า ขอไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องงานเรื่องอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันแบบอีกทีแต่
เหมือนเหมือน เหมือนเป็นการพบปะของผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายใช่ไหมคะ
ใช่เหมือนพาผู้ใหญ่ทางฝั่งเราไปได้คุยกับผู้ใหญ่ฝั่งเขาอย่างเงี้ยครับ รวมถึงเอ่อพ่อแม่ทางฝั่งเขาน่ารักมากที่เข้าใจในการในการที่ที่เราเป็นคนแบบเนี้ย เราชอบอะไรแบบนี้ เราชอบอะไรง่าย ๆ รวมถึงเขาก็ชอบอะไรง่าย ๆ ด้วยครับ
อันนี้เรียกว่าขอเป็นแบบเป็นสามีภรรยาหรือว่าแค่ขอไว้แล้วค่อยไปแต่งค่อยไปมั่นหรือว่ายังไงตามความคิดพี่ก๊อฟ
ตามความคิดผมนี่คือการมั่น อาจจะไปแต่งแต่งในที่นี้ก็ก็อาจจะเป็นอีกวันหนึ่งที่เรามานั่งกินข้าวกัน แล้วก็อ่าเป็นวันที่ญาติทุกๆคนมารวมกันอ่าพอผมไปตอนนี้ก็คือแค่ครอบครัวเขาครอบครัวผม ตอนนี้ก็จะเป็นทางญาติเขาว่ามีอยากใครเอ่ออยากเชิญใครอะไรเงี้ยเราก็จะไป
ตอนนี้ได้เริ่มที่ชัดเจนสำหรับงานงานแต่ง
ยังเลยครับยังเลยครับน่าแต่น่าจะไม่เกินปลายปีนี้หรือว่าต้นปีหน้าแน่นอน
แสดงว่ายังไม่ใช้คำว่าสามีภรรยา
ยังครับยังน่าจะสิ้นปีนี้น่าจะน่าจะใช่
แต่เห็นว่าพี่ก๊อฟไม่อยากจัดงานแต่ง
ไม่อยากไม่ไม่เป็นคนไม่ไม่ชอบ
เออ
ไม่ไม่ไม่ชอบไม่ใช่ไม่ไม่ชอบ
อ่า
ไม่ชอบคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยถ้าแค่มันเป็นในความคิดของผมก็คือเอ่อครอบครัวเขาครอบครัวเรา
อ่า
แล้วก็มีความเข้าใจกันแค่นั้นพอแล้วครับ
อ่ะแล้วผู้หญิงเขาว่ายังไงอะครับผม
ที่เนี่ยอย่างที่บอกครับอย่างอย่างน้องคูณก็เป็นคนที่ที่ที่สไตล์เดียวกับผม แล้วก็เข้าใจผมเข้าใจผมมาก ๆด้วยครับ ต้องขอบคุณเขาจริง ๆครับ
และแก๊งเพื่อนสาวเราเข้าใจไหม
เพื่อนสาว
ไอซ์เอยเอมมี่เอยแซมมี่เอยเขา
ไม่เข้าใจ
ทำไมอะใครไม่เข้าใจสุด
ก็น่าจะทุกคน
เออ
เออก็ก็ก็อย่างที่บอกครับ เรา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 ชอบอะไรแบบเนี้ยเรียบง่าย แต่ว่าเดี๋ยวจะมีกินข้าวด้วยกัน
เออ
ปกติครับก็ก็เดี๋ยวแบบอยากอยากเจอก็เดี๋ยวพาไปเจออะไร
เออเพราะหลายคนบอกว่าเราเหมือนไอซ์ที่แบบว่าไม่อยากแต่งงานไม่อยากมีพิธีแบบว่าวุ่นวาย
ใช่ใช่ใช่เราไม่ไม่ไม่ได้อยาก ไม่อยากอะไรแบบนั้นนะครับ
อ่า
เออแล้วก็แล้วอย่างเขาเป็นคนนอกด้วยเราก็ไม่อยากจะให้เขารู้สึกว่ามันต้องนั่งอึดอัดรวมถึงอย่างเงี้ยอย่างเราเองก็ต้องเจอคนเยอะแล้วก็ต้องแต่งตัวอย่างเงี้ยเขาต้องไปแต่งตัวอีกเหรออะไรเงี้ยก็ก็เอาแค่
แต่
แค่เป็นพิธีครอบครัวเขาครอบครัวเราแค่นั้นเอง
แต่แม่แต่แม่งานอีกคนนึงคืออยากให้จัด
ไอ้แม่งานครับเอมี่อะครับเอออยากให้จัดอะไรอยากให้อะไรอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
เออ แสดงว่าก็มีคิดไปว่าเอออยากมีบ้าง
ก็เดี๋ยวต้องพาเขาไปรู้จักอยู่แล้วครับเออแต่เราน่าจะ ยังไงก็เดี๋ยวว่ากันเออแต่ยังไงต้องได้เจออยู่แล้วนะเอมี่นะ
เจอเอมี่กดดันขนาดนี้ไม่ใจอ่อนเลยบ้างเหรอคะ
ไม่มีครับไม่มีไม่มีใครออกไม่มีก็มีบ้าง มีเออไปคิดเล็กคิดน้อยว่าจะน้อยใจหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
แล้วเรากับไอซ์ใครจะแต่งก่อนใครจะจัดก่อนกันเพราะนั่นเขาก็ไม่นั่นก็เงียบนั่นก็ไม่อยากจัดเหมือนกัน
เอออันนี้เรื่องไอผมผมไม่ไม่ยังไม่ได้คุยกันเลยว่าว่าจัดเมื่อไหร่อะไรเงี้ยจริงๆผมก็รู้พร้อมทุกคนเลยนะ
เออเออ
เอาจริงๆเพราะว่าเขาก็ไม่ได้บอกอะไรผม
ผู้จัดการบอกไหม
เอาจริงๆไม่บอก
ผู้จัดการไม่บอกเหรอ
ไม่รู้ด้วย
สีหน้าดูสีหน้า
ไม่รู้ด้วยครับจริงๆมารู้อีกทีอ่ะเอ้า แต่งเออไปขอไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้ทีหลังอะไรเงี้ยเหมือนกันเขาก็ไม่ยอมบอกผมเหมือนกัน
อ่า แล้วพอข่าวออกปุ๊บเรามีโอกาสได้คุยกับไอซ์ยังคะ
ยังเลยครับ
อืม
ผมอย่างที่บอกทำงานทุกวันเลย แล้วก็ยังยังไม่ได้คุยอะไรกัน
เอออย่างนั้นวันนี้คืออันนั้นอันนั้นก็คือแสดงความยินดีแต่วันนี้คือข่าวที่ออกมาคนออกมาพูดถึงอะไรเงี้ยเราเป็นห่วงเขามากแค่ไหนด้วยความที่เราสนิทกับเขา
ก็จริงๆแล้วก็เป็นห่วงอยู่แล้วเออเป็นห่วงไอซ์ตลอดอยู่แล้วแต่ผมเชื่อว่า สำหรับไอซ์นะครับเวลาที่จะตัดสินใจอะไรแล้วเนี่ยผมว่าเขาน่าจะน่าจะคิดมาดีแล้วอะครับ
อืมคิดว่าคุณไอซ์มีภูมิคุ้มกันมากแค่ไหนกับสิ่งที่เกิดขึ้นณวันนี้
ก็น่าจะแข็งแกร่งพอสมควรแล้วก็แล้วผมเชื่อว่าไอซ์ก็จะผ่านผ่านไปได้ผ่านไปได้ด้วยดีด้วยครับเพราะว่า เขาไม่ได้ทำอะไรผิดเขามีความสุขในปัจจุบันอะไรเงี้ยครับผมอยากให้ทุกคนมองแบบนั้นมากกว่า
แสดงว่าเราจะมีลูกทันพร้อมไอซ์ไหม
ไอ้เรื่องเรื่องแต่งยังไม่ได้รู้เลยว่าวันไหนแต่ว่าเรื่องมีลูก ก็ไม่รู้จะตัวเองจะตัดสินใจยังไงอีกครับ
เพราะว่าถ้ามีปุ๊บปีหน้าเขาเป็นเลิกดีนะ
เลิกดีเหรอ
ใช่ถ้าคลอดปีหน้าปุ๊บคือเป็นอภิชาตบุตร
เหรอฮะ
ใช่
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
เอ้า
<laughs> อย่าเล่น
ดูดูหน้าผู้จัดการด้วย
<laughs> ก็ ก็ยังไม่ได้คิดนะครับเป็นจะปีไหนยังไงก็ลูกเราผมคิดอย่างนี้นะครับเออแล้วก็ ก็ ถ้ามีก็ไม่น่าจะปีสองปีนี้ครับ
ไม่งั้นพี่ถามล่วงหน้าไปเลยเราคิดไหมว่าเราจะเป็นพ่อคนในแบบไหน
ไม่ได้คิดเลยจริงๆผมไม่ได้คิดเลยแล้วผมรู้สึกว่า เออด้วย feeling ไหนก็ตอนนั้นแหละผมจะเป็นคนอยู่กับปัจจุบันเออ
ด้วย feeling ไหน
ด้วย feeling ไหนก็ตอนนั้นแหละ
เออ
ด้วยถ้าถ้าอยากถ้าเรามีลูกก็ต้องเป็นพ่อที่ดี ในแบบเราอยู่แล้วล่ะครับ
ก็คือมีแน่นอน
ไม่แน่
อ้าว
ถ้ามีถ้ามี
มีแน่นอน
แต่ถ้าไม่มีก็จะเป็น แฟนเป็นสามีในแบบที่ดีเออ
โอ โอเคครับ
โอเคครับ
โอเคค่ะ